เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบนาฬิกาสิบนาทีกลุ่มคณะราษฎรชูสามนิ้วให้กลุ่มมวลชนเสื้อเหลืองที่มารอรับเสด็จขณะอานนท์มั่นใจชุมนุมวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวาน สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีบรรยากาศรอบทำเนียบรัฐบาลถนนพิษณุโลกราชดำเนินนอกยังเปิดใช้ปกติไม่มีการตั้งแบริเออร์รั้วเหล็กหรือลวดหนามแต่มีการเตรียมไว้ตามจุดต่างๆแล้ว สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีช่อพนิกาอัดตำรวจใช้ความรุนแรงจับแกนนำกลุ่มดาวดินไม่มีกฎหมายรองรับผิดขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเทพไทยเชื่อหากมีแปดสิบสี่สวรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสองฉบับจริงจะเป็นข่าวดีลดกระแสม็อบได้คุ้มค่ากับเวลาหนึ่งเดือนที่ยื้อไป ล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเจ้าหน้าที่เร่งทำความสะอาดป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังม็อบ สิบสี่ ตุลาสาดสีเรียกร้องปล่อยตัวแกนนำเมื่อวานนี้ เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup